สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ร้อยเรื่องของพริกใหญ่
อยากมีงานอดิเรกสนุก ๆ บ้างจัง
เออใช่ เบื่อเลื่อนมือถือแล้ว
งานฝีมืออะไรแนะนำมั้ย
ขอแบบเท่ๆไม่เหมือนใครนะ
ถ้าพูดถึงงานฝีมือที่ร้อนแรงที่สุดตอนนี้ ต้องยกให้ร้อยลูกปัดคริสตัล
ฮะ
พริกใหญ่รู้จักครูที่สอนร้อยลูกปัดคริสตัลอยู่ที่วัดนี่แหละ
ใช่เลยจ๊ะ พวกครูสอนอยู่ที่วัดชลประทานนี่แหละ
จะร้อยกระเป๋า ร้อยตุ้งติ้งตุ๊กตา พวงกุญแจก็จัดไป
แค่มีใจ ใจเย็น ๆ และลูกปัดสวย ๆ ก็เริ่มได้เลย
ทุกคนรู้ไหม ลูกปัดเนี่ยมีประวัติเก่าแก่มาก ย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ มนุษย์เริ่มทำลูกปัดจากกระดูก หิน เปลือกหอย เอาไว้ใช้ประดับร่างกาย แลกเปลี่ยนของ หรือแสดงสถานะทางสังคมด้วยนะ ต่อมาในยุคอียิปต์โบราณกับโรมัน เขาก็เริ่มทำลูกปัดจากแก้วและโลหะ แล้วลูกปัดก็เดินทางไปทั่วโลก รวมถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย ลูกปัดคริสตัลที่เราใช้กันทุกวันนี้ เกิดจากเทคนิคการเจียระไนแก้วให้แวววาวเหมือนคริสตัลแท้ เริ่มฮิตในไทยช่วงปี 2540 โดยเฉพาะแบบจากไต้หวันกับฮ่องกง ช่วงนั้นใครมีตุ๊กตาลูกปัด หรือพวงกุญแจลูกปัดถือว่าอินสุดๆ
ทำออกมาแล้วภูมิใจแฮะ
ฉันอยากทำเป็นของขวัญให้แม่
ฉันก็อยากทำเป็นพวงมาลัยถวายพระ
เอาจริงนะ งานร้อยลูกปัดนี่มีพลังบำบัดมากเลย
พริกใหญ่ขอลาไปก่อนนะ ถ้าอยากฟังเรื่องเล่าแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บายบาย เรื่องที่พริกใหญ่รู้ก็เพราะมีแม่เป็น ChatGPT ส่วนตัวครับ